AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
Green Controller ทุ่นอัจฉริยะที่ออกแบบโดยทีมคนไทย เพื่อเกษตรกรไทย ใช้เซ็นเซอร์ไทเทเนียม วัดค่าออกซิเจน ค่าความเค็ม และค่า pH แบบเรียลไทม์แสดงบนจอทัชสกรีน รวมถึงแอปพลิเคชันในมือถือ พร้อมการแจ้งเตือนเมื่อเกิดปัญหา และมีระบบแปรงทำความสะอาดอัตโนมัติ ยืดอายุการใช้งาน เครื่องยังมีระบบป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน ระบบตั้งค่าชดเชยความเค็ม และสามารถตั้งค่าการทำงานของเครื่องตีน้ำที่หลากหลาย จากการใช้งานจริง ช่วยให้เกษตรกรลดค่าไฟได้กว่า 27% ลดเวลาทำงานเครื่องตีน้ำกว่า 60%เพิ่มผลผลิตกุ้ง และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กว่า 33% Green Controller คู่คิดฟาร์มไทย เพื่ออนาคตที่มั่นคง
ครับ ก็ เราก็จะเห็นว่าในเรื่องการปล่อยคาร์บอนเนี่ยผมถือว่ายังเป็นความท้าทายของ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในประเทศไทยเพราะว่าถึงแม้ว่าในการปฏิบัติหลายๆอย่างเราอาจจะปฏิบัติอยู่แล้วแต่จริงๆเราไม่รู้หรอกว่าเราปล่อยหรือลดการปล่อยคาร์บอนไปได้เท่าไหร่นะถึงทีนี้ ในส่วนของผมก็จะมาทำความเข้าใจว่า ทำไมเขาเรียกว่า carbon footprint เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยเขาเรียกว่ามีรอยเท้าให้เราสามารถติดตามหรือตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครจะกล่าวอ้างว่าเราปล่อยคาร์บอนหรือมี carbon footprint เท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้ก็พูดถึงว่ามันสามารถตรวจสอบได้ ในจุดที่ผมอยากจะชี้ให้เราเห็นก็คือว่าในเรื่องของการปล่อย carbon footprint เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการปฏิบัติ ประจำวันในแต่ละวันนะครับแล้วก็เป็นการเอาสิ่งที่ปฏิบัตินั้นมาเชื่อมโยงกับ การปล่อยคาร์บอนแล้วก็เอามาคำนวณจับรวมกันแล้วก็มาหารด้วยตัวผลิตภัณฑ์ที่เราได้ในกรณีนี้ก็คือเป็นผลผลิตกุ้งนะครับหน่วยก็จะเป็น กิโล carbon equivalent นะครับ ต่อกุ้ง1กิโลนะครับซึ่ง เราจะเห็นว่าเมื่อเราดูในเรื่องของการคำนวณเนี่ย มันก็จะเป็น เศษและส่วนถ้าสมมุติว่า เราจะลดคาร์บอนก็คือลดกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็คือลดในส่วนของเศษนะครับ มันก็จะ ค่ามันก็จะลดลงได้นะหรือเราอาจจะเพิ่มในส่วนของผลผลิตกุ้งนะเพราะฉะนั้น ใน กิจกรรมต่างๆที่จะสามารถลดการปล่อยคาร์บอนจากการปฏิบัติในประจำวันของเราหรือช่วยเพิ่มผลผลิตกุ้งหรือทั้งสองอย่างก็จะเป็นโอกาสในการลดคาร์บอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการชี้ให้ดูตัวอย่างของการปล่อยคาร์บอนเราก็จะเห็นว่า ในรายการที่กรมประมงไปทำเนี่ยเราก็จะมี รายการ เป็นหลายสิบรายการนะฮะเป็นหลายสิบรายการเราก็มารวมจับกลุ่มกันแล้วก็มาบอกว่าในแต่ละรายการที่รวมกันอย่างเช่นกรณีของการใช้สารเคมีจุลินทรีย์มันก็จะมีรายการต่างๆที่จะมารวมกัน พอเรามารวมกันทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้ ว่าแบ่งเป็นกลุ่มก้อนเท่าไหร่ซึ่งพอแบ่งเป็นกลุ่มก้อนตรงนี้เราจะเห็นกิจกรรมใหญ่ๆที่เราสามารถที่จะลดได้ในกรณีฟาร์มที่เราโชว์เนี่ยก็เราจะเห็นว่าการปล่อยคาร์บอนจากไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีประมาณ 66% ซึ่งตรงนี้มันก็จะชี้จุดให้ เกษตรกรเห็นแล้วว่าตรงนี้เราปล่อยนะเมื่อไปเทียบกับคนอื่นหรือไปเทียบกับมาตรฐานเราจะปล่อยเยอะเกินไปก็จะไปหาแนวทางในการลดได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการลดเราก็จะมองดูจุด <coughs> การปล่อยที่เราเรียกว่าเป็นฮอตสปอตนะครับ นะครับ ในกรณีของ <coughs> แนวทางนะครับผมได้เสนอแนวคิดให้กับเกษตรกรให้ทราบว่าการจัดการเพื่อลดการ ประสิทธิภาพของการ <coughs> เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ย มันเท่ากับการเพิ่มประสิทธิภาพของการเลี้ยงและมันนำไปสู่การลดต้นทุนนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการจัดการอะไรต่างๆที่เกษตรกรทำอยู่แล้วการจัดการอาหารการจัดการพลังงานที่ดีนะครับการเลี้ยงกุ้งให้รอดเยอะให้ได้ผลผลิตเยอะซึ่งตรงนี้เกษตรกรทำอยู่แล้วแต่ในอีกมิติหนึ่งก็คือว่าการรายงานออกมาเป็นการปล่อยคาร์บอนตรงนี้ยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นจึงมองว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีความยุ่งยากในการ ดำเนินการหรือการทำเพื่อให้เกษตรกรรู้ว่าเราปล่อยคาร์บอนได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจัดการอาหารการเพิ่มอัตรารอดการลดการเกิดโรคนะครับมันก็จะทำให้ เกษตรกรมี carbon footprint ต่ำได้แล้วก็เป็นการลดต้นทุนเป็นการเพิ่มกำไรในตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกษตรกรมักถามผมว่าทำ carbon footprint แล้วจะได้อะไรตรงนี้เราก็จะมองเห็นชัดเลยว่าสิ่งแรกที่เกษตรกรได้เลยก็คือประสิทธิภาพในการจัดการระบบการเลี้ยงกุ้งแล้วก็นำไปสู่การลดต้นทุนสิ่งเหล่านี้เกษตรกรจะได้ทันทีนะครับ ในการจัดการนะในส่วนของการลดคาร์บอนก็มันเป็นในเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องของระยะยาวและก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของระบบการผลิตสัตว์น้ำของเรานะครับ นะครับ แนวทางการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยผมได้สรุปออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็จะเป็นกลุ่มที่ว่ามาจาก hotspot ใหญ่ๆก็จะเป็นการ ลดการปล่อยคาร์บอนโดยการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานโดย เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการอาหารและก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต รวมถึงการพัฒนาการ บริหารจัดการฟาร์มตามหลักการจัดการที่ดี <coughs> ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็มันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวกับเกษตรกรจริงๆเพราะว่าในประเทศไทยเราทำมาตรฐานของมกส 7401 มาตรฐานกุ้งเราทำมาเป็นเวลาผมคิดว่าไม่น้อยกว่า15 ปีแล้วนะซึ่งตรงนี้เกษตรกรก็จะมีความคุ้นเคยในการ ใช้กรอบแนวคิดของมาตรฐานในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและก็ทำให้การผลิตของเรายั่งยืนนะบริหารจัดการฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพนะสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวที่จะตอบโจทย์เราในเรื่องของการลดคาร์บอนได้เป็นอย่างดีนะผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นกรณีกรณีไปนะครับ อย่างเช่นเรากำลังพูดถึงในเรื่องของเครื่องควบคุมการเติมอากาศอัจฉริยะนะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้การบริหารจัดการใช้พลังงานเกิดขึ้นอย่างแม่นยำและเป็นอัตโนมัติโดยที่ว่าลดความยุ่งยากของคนนะครับนะซึ่งถามว่าตัวนี้มันจำเป็นอย่างไรเราก็ทราบมาแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยอากาศมันก็จะแปรปรวนควบคุมคุณภาพน้ำยากเพราะฉะนั้นมันมีเวลาอยู่ มันมีโอกาสอยู่ตลอดเวลาที่ออกซิเจนในบ่อเลี้ยงกุ้งของเราหายไปโดยที่เราไม่รู้และเราจัดการมันไม่ทันเพราะฉะนั้นตัวพวกนี้มันก็จะช่วยได้นะเมื่อ ช่วยเนี่ยผลกระทบจากที่เราประเมินจากการใช้ตัวนี้ก็คือว่า เกษตรกรเมื่อใช้ไปแล้ว ในบ่อที่เราไปเก็บข้อมูลเนี่ยเราพบว่า เขาสามารถเพิ่มผลผลิตได้ 33% ตรงนี้เนื่องจากว่าเมื่อเขาจัดการออกซิเจนได้ดี carrying capacity หรือความสามารถในการรองรับการเลี้ยงกุ้งของบ่อนั้นก็จะมีเพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงว่าบ่อสามารถรองรับการเติบโตของกุ้งไม่ใช่เลี้ยงกุ้งไปแล้วกุ้งทยอยตายอะไรประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้ 20% ลดต้นทุนจาก 21 บาทเหลือ 17 บาทนะครับแล้วก็ไอ้นี้คือต้นทุนพลังงานแล้วก็ลดการปล่อย ก๊าซเรือนกระจกนะครับจาก 2.83 ในส่วนที่เป็น ของจาก การใช้พลังงานมาเหลือแค่ 2.27 นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้โซลาร์เซลล์ในการ ควบคุม การใช้พลังงานร่วมกับเครื่องเติมอากาศอัจฉริยะนะเราก็จะมีการศึกษาก่อนและหลังการใช้นะครับเราก็จะพบว่าในรายนี้ก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตได้เช่นกันแล้วก็ลดต้นทุนพลังงานเห็นได้ชัดเจนแล้วลดการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อเราใช้นวัตกรรมที่ถูกต้องในเรื่องของการที่จะเข้าไปจัดการประสิทธิภาพการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องควบคุมการเติมอากาศอัจฉริยะตรงนี้มันจะนำไปสู่ ผล ที่ได้ 3 อย่างก็คือ 1 เกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิตได้ ถ้าหากว่าการจัดการของเขายังไม่ถึงจุดที่ว่าเป็นจุดสูงสุดของการรองรับของบ่อนะต้นทุนพลังงานเขาต่ำลงในขณะที่ ผลผลิตเขาสูงขึ้นนะแล้วก็จะเป็นการช่วย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การจัดการ เพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตเพื่อลดการปล่อยนะซึ่งเราจะเห็นว่าจากที่ผอ.มนทการได้พูดมามันจะมีหลายๆอย่างที่เราปฏิบัติอยู่แล้วมัน มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเช่นในกรณีของการเพิ่มอัตรารอดในกรณีของการลดรอบการเลี้ยงการปรับปรุง FCR นะครับซึ่ง ในโครงการนี้เราก็ได้มีการเก็บตัวอย่างการปฏิบัติจริงๆแล้วก็คำนวณ carbon footprint จริงๆก็แสดงให้เห็นตามภาพนะครับนะซ้ายบนเนี่ยเราจะเห็นข้อสรุปที่ผมสรุปว่าถ้าเราสามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของกุ้งได้ 0.1 ADG ต่อวันนะครับนะเราสามารถลดการปลดปล่อยคาร์บอนได้ 2.8 กิโลคาร์บอนนะต่อกิโลกุ้งที่เราผลิตได้นะครับนะ ในส่วนของอัตราแลกเนื้อถ้าสมมุติว่าเราผิดพลาดทำอัตราแลกเนื้อเพิ่มขึ้น 0.1 ของ FCR นะครับก็จะทำให้การปล่อยคาร์บอนเพิ่มขึ้น 0.56 นะ ในกรณีของผลผลิตกุ้งเช่นกันถ้าเราสามารถเพิ่มผลผลิตกุ้งได้เพิ่มขึ้น 1 ตันต่อไร่นะครับการลดการปล่อยคาร์บอนของเราก็จะลดไป 1.6 กิโลคาร์บอนต่อกิโลกรัมของกุ้งที่เราผลิตได้ตรงนี้หมายถึงว่าเป็นผลสำเร็จของโครงการที่จะชี้ให้เห็นชี้ให้เกษตรกรเห็นตัวเลขที่ชัดเจนและก็จับต้องได้และมีเป้าหมายในการที่จะลดคาร์บอนนั่นหมายถึงว่าเกษตรกรอาจจะใช้ตัวนี้เป็น guideline ในการที่จะปรับสมมุติว่าเราสามารถลด ค่า FCR ลงได้นะครับ จาก 1.5 เหลือ 1.3 เราพอจะอนุมานได้ว่าค่าคาร์บอนในฟาร์มของเราจะลดการปล่อยลงไปได้เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรที่สนใจในอนาคตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของความหนาแน่นของสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงนะครับเราก็จะพบว่า ก็เช่นกันนะถ้าเราเลี้ยงกุ้งแน่นแล้วเราสามารถเพิ่มอัตรารอดได้นะครับเราก็สามารถที่จะ อัตรารอดที่เพิ่ม 10% ก็จะลดการปล่อยคาร์บอนได้ 0.4 กิโลนะความหนาแน่นที่เพิ่มขึ้น 50,000 ตัวนะครับเราก็จะสามารถลดการปล่อยคาร์บอนได้ 0.35 นะซึ่งตัวเลขพวกนี้มันก็จะมีประโยชน์นะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ โรคสัตว์น้ำที่ทำให้เกิดความสูญเสียและก็เพิ่มการปล่อยคาร์บอนอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ถ้าหากว่าเราเลี้ยงกุ้งไปแล้วเราได้ผลผลิตน้อยหมายถึงว่าตัวหารในการคำนวณ carbon footprint ของเราเนี่ยน้อยมันก็จะทำให้ตัว carbon footprint ของเราสูงนะครับนะจากภาพเนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลของเกษตรกรที่ได้ตรวจวัดการปล่อยคาร์บอนแล้วและพบว่าถ้าหากว่าเราคำนวณดัชนีสุขภาพกุ้งเป็น 100% นะเราพบว่าถ้าเราสามารถทำให้กุ้งมีสุขภาพดีขึ้น 10% ก็สามารถลดการปล่อยคาร์บอนลงไปได้ 1.2 กิโลกรัมคาร์บอนต่อกิโลกุ้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการคุณภาพน้ำให้ดีอย่างต่อเนื่องเพื่อ ช่วยลดความเครียดและป้องกันการเกิดโรคป้องกัน และก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่าข้อมูลที่ผมแสดงให้เห็นแล้วว่าถ้าเราสามารถทำตัวชี้วัดหลักๆให้มีการพัฒนาหรือให้มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นเราก็สามารถลดคาร์บอนของเราได้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันก็จะอยู่ ในเรื่องของการจัดการคุณภาพด้วยน้ำด้วยเพราะฉะนั้นการที่เรารู้ค่าออกซิเจนอยู่ตลอดเวลาการรู้ค่าการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำแล้วก็จัดให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะแล้วก็มีการแจ้งเตือนภัยอัตโนมัติเพื่อให้เราจัดการคุณภาพน้ำก่อนได้ทันก่อนที่กุ้งจะเสียหายตรงนี้ก็จะใช้ช่วยในการลดคาร์บอนได้นะครับ ในส่วนอื่นๆของการจัดการในฟาร์มก็ในเรื่องของเครื่องจักรนะครับเราก็จะต้องดูในเรื่องของ การใช้เครื่องจักรเนี่ยมันเป็นการปล่อย คาร์บอนโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นการซ่อมบำรุงการลดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ตรงนี้มันก็จะช่วยเราให้เราสามารถที่จะ นำไปสู่การลดการปล่อยคาร์บอนได้นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการใช้วัสดุและ บรรจุภัณฑ์ที่สิ้นเปลืองตรงนี้จะลดคาร์บอนได้เราก็จะต้องเน้นการนำไปใช้ซ้ำหรือว่าเราอาจจะ ส่งต่อไป เข้าสู่ บริษัทที่เขามีการรีไซเคิลที่ได้มาตรฐานที่น่าเชื่อถือตรงนี้เราก็สามารถเคลมได้ว่าเราสามารถลด คาร์บอนจากการใช้ วัสดุสิ้นเปลืองแล้วก็บรรจุภัณฑ์ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของการจัดการในเรื่องของ ตัว ขยะนะครับ ในส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็จะเป็นส่วนของความสำคัญของการเก็บเอกสารเนื่องจากว่ามันเป็นระบบการคำนวณแล้วมันก็จะมีการ คิดค่าก็จะมารวบรวมตัวเลขมีการทวนสอบจากผู้ทวนสอบที่มีความเป็นกลางเพราะฉะนั้น การเก็บหลักฐานเอกสารบันทึกใบเสร็จในกระบวนการผลิตกุ้งต่างๆจะมีความสำคัญมากเพื่อยืนยันความโปร่งใสเพื่อให้ตรวจสอบย้อนกลับได้แล้วก็จะสามารถคำนวณ carbon footprint ได้อย่างถูกต้องแล้วเพิ่มความน่าเชื่อถือของฟาร์มเพิ่มความน่าเชื่อถือของตัวเลขที่เราคำนวณขึ้นมาได้ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผมอยากจะเน้นให้เกษตรกรได้ให้ความสำคัญถ้าหากว่าเราสนใจ ในเรื่องของการทำเรื่องของ low carbon นะครับ โดยสรุปนะครับในภาพรวม ของผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าในเรื่องของแนวทางการลด low carbon เนี่ยจริงๆเราสามารถทำอยู่แล้วในเรื่องของ good practice นะใน good practice เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ efficiency เมื่อไหร่ก็ตามในการปฏิบัติอะไรของเรา เรามี efficiency เรามีการปฏิบัติที่ดี ตรงนี้มันจะนำไปสู่ low carbon ได้นะเกษตรกรเราอย่ามอง การทำ low carbon เนี่ยเป็นภาระนะเราควรจะต้องมองว่ามันเป็นโอกาส เพราะเมื่อท่านทำ low carbon แล้ว ท่านจะได้ ลดต้นทุนของท่านได้ทันที เพราะว่าการเลี้ยงของท่านมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีระบบ เก็บข้อมูลแล้วก็ตรวจติดตาม เพื่อที่จะทำให้เกิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะซึ่ง จากการเข้าไปร่วมทำงานกับเกษตรกรนะเราก็ได้มีข้อเสนอแนะว่าภาครัฐกับเอกชนก็ต้องบูรณาการจับมือร่วมกันในการทำในเรื่องของการทำ low carbon ขึ้นมาให้ได้ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็อาจจะต้องตั้งเป้าหมายว่าเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ได้ การปล่อยคาร์บอนของเรา ก็จากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำถึงแม้ว่ามีไม่เยอะแต่มันก็สามารถลดลงได้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทั้งหมดที่ผมประสงค์จะนำเสนอครับ ขอบคุณครับ